สวัสดีครับ จิณณภัทรการยาง channel วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแบตขั้ว L ขั้ว R กันนะครับ สำหรับหลายๆท่านที่อาจจะซื้อแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนเองไปใช้เอง โดยไม่ได้เปลี่ยนที่ร้าน ก็จะมีวิธี เช็คเบื้องต้นตรวจสอบเบื้องต้นง่ายๆครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ยี่ห้อเดียวกันนะครับผม ตัวนี้จะไม่ได้จะไม่ได้ระบุครับผมว่าเป็นขั้ว L หรือขั้ว R จะระบุแค่ว่ารุ่นครับ ส่วน อีกลูกหนึ่ง จะระบุครับผมว่าเป็นขั้ว L แล้วทีนี้เราจะสังเกตได้ยังไงครับว่า อันไหนถ้าไม่มีบอกแบบนี้ถ้าไม่มีบอก เราจะรู้ได้ยังไงว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่เป็นขั้ว R หรือขั้ว L ครับเราจะสังเกตง่ายๆครับผม ให้เรา นี่นะครับผมขั้วบวก ขั้วลบครับผมสังเกตง่ายๆครับว่าเรารถเราใช้แบตรุ่นไหนอยู่ ให้เราหมุนแบตเตอรี่ หันฝั่งด้านขั้ว อยู่ตรงข้ามกับตัวเรานะครับนี่ด้านขั้วอันนี้ขั้วแบตนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับตัวเรา ครับ แล้วเราใช้ด้านขวาเป็นหลัก คือขั้วบวกครับ ในเมื่อ เราหมุนแบตเตอรี่แล้ว ขั้วบวกมาอยู่ ขวามือเราก็ให้เราคิดเลยว่าเป็นขั้ว R แบตเตอรี่ลูกนี้เป็นขั้ว R ครับ ส่วนอีกลูกหนึ่งครับ ถ้าเราหมุนแบตเตอรี่แล้ว ครับผม นี่นะครับขั้วบวก ขั้วลบ ครับผมขั้วบวกมาอยู่ทางซ้ายมือของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นขั้ว L นะครับผม ก็สังเกตและทำตามได้ง่ายๆครับ ดูไว้เลยครับผม ขั้ว L ขั้วบวกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวเราโดยที่เรา หัน ขั้วแบตให้อยู่ตรงข้ามกับตัวเรานะครับ ดูขั้วแบตให้อยู่ตรงข้ามกับตัวเรา และเราจะรู้ทันทีเลยครับว่าแบตลูกนี้ เป็นขั้ว L ในเมื่อขั้วบวกอยู่ทางซ้าย ส่วน แบต ขั้ว R ขั้วบวก จะอยู่ขวามือของตัวเราครับผม ครับเป็นวิธี ตรวจสอบเบื้องต้นเช็คเบื้องต้นบางทีเราไปซื้อมาเปลี่ยนเองเราไม่รู้ว่าเออ แบตเตอรี่ของเราเป็น รู้แค่บอกว่าเราแค่บอกรู้แค่ว่าเออมันอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่เราไม่รู้ว่าเป็นขั้ว L หรือขั้ว R นะครับผมบางทีไปใส่ด้วยกันแล้วบางทีขั้วสายขั้วแบตนั้นอาจจะสั้น ครับผมมันอาจจะใส่ไม่ได้ มันถึงได้มีขั้ว L ขั้ว R ขึ้นมาครับ ครับผมสังเกตง่ายๆเลยครับผม ชอบฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม